เริ่มเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะมิคกี้เสร็จรถสวยนะครับต้องขอส่งงานสำหรับรถที่อยู่ด้านหลังของผมครับอันนี้เป็น BYD นะฮะ Atto สาม นะครับสีไม่ค่อยตรงกับตัวจริงเท่าไหร่นะในไลฟ์สดอ่ะผมบอกเลยว่าสีในไลฟ์สดมันจะดูเหมือนเป็นสีสังขยาหน่อยแต่ไม่ใช่นะอันนี้สีเสียสีเขียว emerald คันนี้ ตัวจริงสวยนะครับแล้วออกแดดยิ่งสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะบอกไว้เลยว่าเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กตอนนี้เสร็จสิ้นสวยงามแล้วนะครับก่อนหน้านี้เราจะโชว์กันอยู่ด้านนอกแต่ตอนนี้เราอยู่โชว์ด้านด้านในนะครับรอลูกค้ามารับช่วงบ่ายสามโมงซึ่งจะบอกว่าคันนี้นะฮะสวยงามนอกจากในส่วนของสีแล้วนะครับลูกค้าก็ไปเปลี่ยนของแต่งมาแล้วด้วยนี่มีใส่ของแต่งเพิ่มมานะไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับเห็นชัดเลยนะล้อแม็กนะครับแล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันรวมถึงสปอยเลอร์ด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูสปอยเลอร์กันข้างหลัง สวยงามนะฮะแล้วก็ตัวสีนะบอกได้เลยว่าผมว่าสวยสวยนะใครที่เห็นในรูปยังไม่เท่าไหร่เห็นตัวจริงบอกได้เลยว่าสีนี้ไม่ธรรมดาเป็นสีธงของเขาอีกสีหนึ่งนะครับเห็นที่ผมเห็นจะมีสีเขียวที่มากกว่านี้แล้วก็สีน้ำเงินนะฮะแต่คันนี้ออกเขียว emerald มันไม่ไม่ออกน้ำตาลนะครับมีผสมผลึกเมทัลลิกที่เป็นสีทองถ้าออกแดดนะครับผลึกเมทัลลิกพวกนี้จะเด่นชัดมากๆครับเพราะว่าน้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยไปทำให้สีมีความใสขึ้นแล้วนะครับอันนี้ต้องถามท่านเจ้าของเดี๋ยวถ้าเจ้าของมารับแล้วจะบอกว่ามันแตกต่างจากเดิมขนาดไหนสำหรับโครงข้างเซรามิกนะครับจะทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลทนแรงขีดข่วนได้มากขึ้นความใสเกิดจากการเตรียมผิวนะฮะแล้วก็น้ำยาที่มีความเงามากขึ้น สิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยสีค่อนข้าง sharp รถรุ่นนี้ไม่ค่อยเห็นเอ่อเขาเรียกว่าคลื่นผิวเปลือกส้มเลยนะ อันนี้คือดีมากมันทำให้รถคันนี้ดูดูเงาดู sharp ดู เอ่อร่วมเป็นรถไฟฟ้ามากๆขึ้นนะครับอันนี้จะบอกว่าเป็นเป็นคำชมนะเป็นคำชมนะดีมากๆเลยผมขอกลับกล้องมาดูด้านหลังกันนะหลายๆคนคงอยากดูตัวจริงแล้วไม่อยากเห็นหน้าผมแล้วนี่ฮะสำหรับใครนะฮะที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่อันดับแรกต้องไปจองก่อนนะเพราะว่ารถรุ่นนี้ มีออเดอร์เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ BYD Atto สาม นะครับค่อนข้างสวยงามมากๆผมจับมาประมาณสี่คันแล้วครับติดฟิล์มก็มีนะครับเคลือบแก้วสองคันแล้วเคลือบแก้วสองคันแล้วและคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่จะบอกว่า สวยนะผมบอกว่าสวยนะใช้ได้เลยทีเดียวสีนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในพาดูภายในดีกว่านะภายในห้องโดยสารนะครับประตูมือจับหาไม่เจอครับตอนแรกใครๆก็หาไม่เจออันนี้ประตูมือเปิดอยู่ตรงนี้นี่นี่ครับเปิดอย่างนี้ตรงนี้อ่าก็มี control ทั่วไปแล้วก็มีในส่วนของสายเบสนะครับที่มาไว้ให้เล่นเบสไม่ใช่นะครับอันนี้ไว้ให้ใส่ของแต่นี่เป็นดีไซน์เปิดประตูด้านหลังอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดดูนะครับแน่นอนครับรถไฟฟ้าประตูด้านหลังก็ต้องเป็นไฟฟ้าเช่นกันนะครับใช้งานดีเลยทีเดียวไม่รู้ว่าปิดตรงนี้ได้ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอลองปิดดูนะ ไม่ได้ต้องไปปิดข้างหลังนะครับโอเคพามาดูตรงนี้ก่อนนี่พวงมาลัย น่ารักสวยงามนะฮะฟังก์ชันครบๆแต่ไม่มี paddle shift แน่นอนรถไฟฟ้าผมไม่ค่อยเห็น paddle shift เท่าไหร่ นะครับตัวเกียร์ล้ำมากเหมือนเครื่องบินนะครับไม่เคยขับเครื่องบินหรอกแต่เคยเห็นนะครับว่าประมาณนี้ตัว park อยู่ตรงนี้นะครับเวลาก่อนจะเข้าเกียร์กดปุ่มนี้ก่อนช่องแอร์สวยงามครับนี่ครับปุ่มสตาร์ทเป็นแบบ คริสตัล Swarovski นะฮะแล้วก็ฟังก์ชันมากมายปรับองค์ปรับแอร์ ปรับโหมดการขับขี่เหรอนะเยอะแยะเลยนะครับผมก็ยังไม่เคยขับไปไหนนะฮะรุ่นนี้แล้วก็มีในส่วนของชาร์จ wireless charging น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ wireless charging ตัวแอร์นะครับค่อนข้างดู ล้ำนะครับเหมือนออกมาจากในหนังเรื่อง Starship Trooper นะครับลองไปดูนะคล้ายๆกันสวยงามนะอ่าพามาดูด้านหลังนิดนึงอันนี้เบาะแล้วเบาะสวยงามมากนะครับเบาะนี่คือปรับได้ หลายองศาผมไม่แน่ใจว่ากี่องศาน่าจะมีอย่างน้อยน่าจะมีหกทิศทางหน้าหลังบนล่างซ้ายขวานี่อันนี้หน้าหลังแน่ๆครับเออซ้ายขวาปรับไม่ได้ หน้าหลังเนี่ยเบาะเบอร์หน้าหลังมีแน่นอนอ่าพนักพิงหน้าหลังมีแน่นอนและขึ้นลงอ่ามีแน่นอนหกทิศทางโอเค นะพามาดูอ้าวยังไม่ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านมีอันนึงนี่ผมชอบมากเลย เขาแถม iPad มาให้ด้วยนะครับหนึ่งเครื่องนะครับแต่ iPad นี้เป็นระบบ Android นะครับไม่ใช่ iPad นะครับเป็นตัว Entertainment นะฮะของเขาเองข้างหลังก็ไม่ไม่แพ้กันเลยสวยงามผมชอบเบาะรถไฟฟ้ารุ่นนี้มากๆนะมี ช่องระบายลมนะครับกันคอร้อนนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยนุ่มนะจะบอกเลยว่าสัมผัสแรกเนี่ยคือมันนุ่มมากนะ คือบอกผมโอเคเลยอะนี่หลังจากที่เราทำการเคลือบไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่านุ่มมากเลยทีเดียวนะฮะโอเค ยังไม่จบยังไม่จบพามาดูด้านหลังนิดนึงนะฮะสำหรับด้านหลังโอ้ที่วางสัมภาระนะครับสำหรับใครที่เป็นคอสายกอล์ฟอาจจะได้สักถุงหนึ่งถึงสองถุงไม่เกินนี้นะครับแต่ว่าเป็นสายครอบครัวสายเที่ยวเนี่ยกระเป๋าเดินทางได้ประมาณสี่ใบ ดีๆนะครับกระติกน้ำแข็งอีกหนึ่งสักอันนะฮะก็สามารถไปได้ไหนก็ได้นะครับที่มีไฟไปไหนก็ได้ที่มีไฟนะเพราะนี่คือรถไฟฟ้านะครับถ้ารถไฟฟ้าไม่มีไฟอย่าไปนะฮะเดี๋ยวไปแล้วกลับไม่ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะโอ้โหมิกกี้นะครับนอกจากจะรีวิวรถที่ทำการเคลือบแก้วแล้วก็มารีวิวรถของลูกค้าด้วยครับก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่อยู่ในกระแสนะใครๆก็อยากจะมีรถไฟฟ้าเป็นอีกหนึ่งคันที่ไว้ใช้ในบ้านนะครับไปไหนก็ได้ในกรุงเทพไปไหนก็ได้ที่มีไฟและมีทางนะครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับดูแลรถนานๆอยู่กับเราได้นานๆสีจะอยู่อย่างนี้ไปอีกนานเท่านานนะครับเลือกเคลือบการเคลือบแก้วหรือติดฟิล์มใสก็ได้นะครับติดฟิล์มใสก็ลอยรอบคันนะครับโปรโมชั่นอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้นะครับจะมีติดภายในให้ด้วยตรงไหนที่ปิดได้ผมจะติดให้หมดเลยนะ หกหมื่นเก้าพัน นะวันนี้มิกกี้เสร็จรถสวย สวัสดีครับ